พรีวิวพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า และพรีวิวคาราบาวคัพรอบชิง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสายธารลูกหนัง หากคุณรักวงการลูกหนังเราคือเพื่อนกัน โดยมาเริ่มที่คู่แรกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตัน โดยเรามาเริ่มที่ฝั่งของทีมเยือนก่อนนะครับไบรตันนะฮะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูนะครับใช้เป็นวานบุคเคนแบ็กซ้ายนะครับใช้เป็นเอสตูปิยานแบ็คขวาแลมตี้เซนเตอร์คู่กลางนะครับใช้เป็นอดัมเวสเตอร์จับคู่กับยันเปาฟันเฮเกอร์นะครับผมส่วนมิดฟิลด์ตัวรับคู่กลางนะฮะใช้เป็นแจ็คฮีเชลวูดจับคู่กับบาเลบ้านะครับผมและมาดูตัวรุกด้านบนสามคนปีกซ้ายใช้เป็นมิโตมะปีกขวาใช้เป็นมินเตหน้าต่ำใช้เป็นลุตแต่นะครับและก็กองหน้าตัวเป้าเป็นเจ้าเปโดนั่นเองและเรามาต่อกับฝั่งเจ้าบ้านนะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์สันแบ็กซ้ายกวาดิโอแบ็กขวาลูอิสเซนเตอร์คู่กลางนะครับใช้รูเบนดิอาร์ตจับคู่กับคูซานอฟมิดฟิลด์ตัวรับสองตัวใช้มาเตโอโควาซิกจับคู่กับนิโก้กอนซาเลสแนวรุกทางด้านซ้ายใช้มามุสด้านขวาใช้เจเรมี่โดกูตรงกลางเป็นเควินเดอะบอยนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์และเรามาดูผู้เล่นที่ไม่พร้อมใช้งานกันบ้างนะครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะจะขาดโรดี้ มานูเอล อากานจี จอห์นสโตน และก็นาธานอาเก้อย่างแน่นอนแล้วนะครับซึ่งคนที่ผมเอ่ยชื่อมาทั้งหมดล้วนแต่ได้รับอาการบาดเจ็บทั้งนั้นเลยนะครับผมซึ่งก็น่าเห็นใจเป๊ปกวาร์ดิโอลาอย่างมากเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นตัวรับทั้งนั้นเลยนะครับและนอกจากนี้ออสการ์บ๊อบก็ยังคงไม่สามารถใช้งานได้ด้วยเช่นกันนะฮะต่อมาเรามาดูทางฝั่งของไบรตันมั่งไบรตันนะครับจะพลาดใช้งานจูริโอ คาร์ดิโอลู เจมมิลเนอร์ โจเอล เวตแมน เจสัน สตีล ลูอิส ดัง อย่างแน่นอนแล้วนะครับผมเนื่องจากได้รับบาดเจ็บนั่นเองส่วนแมตต์โอไรลี่เนี่ยอันนี้ต้อง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับอาจจะต้องเช็คฟิตก่อนเริ่มแข่งถ้าเกิดผ่านความฟิตเนี่ยก็สามารถลงได้หรือว่าอาจจะเป็นตัวสำรองไปก่อนนะครับผมบอกเลยว่าคู่นี้แข่งที่ เอติฮัด สเตเดียมด้วยบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมขอฟันธงสกอร์ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไป สองต่อหนึ่งแล้วกันเพราะผมคิดว่าเป๊ปน่าจะเน้นหน่อยแล้วนะฮะเพราะนี่มันก็ใกล้จบฤดูกาลแล้วเป๊ปคงไม่อยากให้ทีมไปเล่นยูโรป้านะครับก็คิดว่าน่าจะเอาจริงเพื่อเอ่อรักษาระดับ top five top four ไว้นะครับและมาถึงคู่ต่อมาฟูแล่มนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งคู่นี้จะเตะกันวันอาทิตย์นะครับเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับผมตามเวลาของบ้านเรานะฮะโดยทางฝั่งของฟูแล่มนะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้เป็นแบนเลโนแบ็กซ้ายใช้เป็นแอนโทนีโรบินสันแบ็กขวาใช้เป็นคาสตานเซนเตอร์คู่กลางนะครับใช้แอนเดอร์เซนจับคู่กับบัสซี่มิดฟิลด์ตัวรับใช้เป็นแฮร์ริสันลีดจับคู่กับอันเดสเปเรล่านะครับผมตัวรุกด้านบนสามคนด้านซ้ายใช้เป็นวิลเลียนด้านขวาใช้เป็นอเล็กซ์อีโวบีหน้าต่ำใช้เป็นเอมิลสมิธโลนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าใช้เป็นราอูคิมิเนสส่วนทางฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูใช้เป็นวิคาริโอแบ็กซ้ายใช้เป็นอูโดกี้แบ็กขวาใช้สเปนส่วนเซนเตอร์คู่กลางนะครับจะได้ใช้โรเมโรนะครับผมจับคู่กับฟานเดอร์เฟนก็บอกเลยว่าสองคนนี้เป็นคู่เซนเตอร์ที่เข้าขากันได้ดีมากมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับใช้ปาปซา เบนตันกัว แล้วก็เจมแมดดิสันนะครับผม ตัวรุกด้านบนทางฝั่งขวาใช้เป็นจอห์นสัน ฝั่งซ้ายใช้เป็นมาติสเตล และกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นโซลันกี้นั่นเอง และเรามาดูเหล่าผู้เล่นที่จะพลาดลงสนามในนัดนี้กันบ้างนะครับ ทางฝั่งของฟูแล่มนะฮะ จะพลาดใช้งานลีดเนลสัน เคนนี่เตเต้ แฮร์รี่วิลสัน สามคนนี้จะมีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับผม ซึ่งจะทำให้พลาดนัดนี้ไป ส่วนซาซ่าลูคิกเนี่ยยังคงติดโทษแบนนะครับ จึงทำให้ไม่สามารถลงเล่นในนัดนี้ได้ ส่วนอาดามาตาโอเล่นะฮะยังคงต้องเช็คความฟิตก่อนนะครับ ซึ่งไม่แน่เราอาจจะได้เห็นอาดามาตาโอเร่ถูกใส่ชื่อเป็นสำรองก็ได้นะครับผม ก็มารอลุ้นกันว่าอาดามาตาโอเร่จะเช็คความฟิตผ่านไหมนะครับ ส่วนทางฝั่งของทอตแนมฮอสเปอร์นะฮะ จะพลาดใช้งานลาดูดากูซิน เดยันคูลูเซฟกี้ ริชาริสัน และก็เควินดันโซนะครับ สี่คนนี้ได้รับอาการบาดเจ็บจึงทำให้พลาดลงสนามนัดนี้อย่างแน่นอนแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่านัดนี้เนี่ยฟูแล่มเล่นในบ้านนะฮะแล้วสเปอร์ก็พลังก็ผีเข้าผีออก จริงๆสเปอร์นี่เป็นทีมที่เดาทางได้ยากมากที่สุดแล้วนะฮะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เอาเป็นว่าผมไม่เชื่อใจสเปอร์แล้ว ผมให้ฟูแล่มแล้วกัน ผมให้ฟูแล่มเฉือนชนะ สองหนึ่ง ครับผม และเรามาต่อกับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับ เป็นลอนดอนดาร์บี้อีกหนึ่งคู่นะครับผม ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีโดยทางฝั่งของทีมเยือนนะครับ มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นซานเชส แบ็กซ้ายใช้คูคูเรยา แบ็กขวาเป็นโฟฟาน่า เซนเตอร์คู่กลางใช้ลีวายโควิล จับคู่กับอาดาราบิโอโย และมิดฟิลด์ตัวรับสองคนใช้เป็นมอยเซสไคเซโด จับคู่กับเอนโซเฟร์นันเดส ตัวรุกทางฝั่งขวาใช้เจดอนซานโช ฝั่งซ้ายใช้เอ็นกุนกู หน้าต่ำใช้โคพาเมอร์ และหน้าเป้าใช้เป็นเปโดเนโตนะครับผมส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลนะฮะ มาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นดาบิดรายา แบ็กซ้ายใช้ลูอิสเกลลี่ แบ็กขวาใช้ยูเรียนทิมเบอร์ เซนเตอร์คู่กลางใช้เป็นมาเกเยส จับคู่กับซาลิบา แดนกลางสามคนใช้เป็นเดแคนไลท์ โทมัสปาเต้ และก็มาตินโอเดกานะครับ และตัวรุกด้านบนทางฝั่งซ้ายใช้เป็นเลอันโดทอสซา ตรงกลางใช้เป็นมิเกลมาริโน ด้านขวาใช้เป็นอีธานเอ็นวาเนรี และเรามาดูเหล่าตัวเจ็บที่ไม่สามารถลงสนามในนัดนี้ได้กันบ้างนะครับฝั่งอาร์เซนอลนะครับผมจะพลาดใช้งานกาเบรียลเจซุส ทาเคฮิโร่โทมิยาสึ บูคาโยซาก้า และก็ไคฮาแวต เนื่องจากทั้งสี่คนนี้มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับ จึงทำให้ไม่สามารถลงสนามในนัดนี้ได้ ส่วนทางฝั่งของเชลซีทีมเยือน จะพลาดใช้งานโรมิโอลาเวีย นิโคลัสแจ็กสัน มาร์คกิล โนนี่มาดูเอเค เนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บนะครับผมจึงทำให้พลาดลงสนามนัดนี้ไป ส่วนมิครายมูดิกเนี่ยก็ยังคงติดโทษแบนอยู่นะครับ เหมือนจะยังเคลียร์เรื่องสารกระตุ้นไม่ได้ แต่ว่ามาโลกุสโตนะฮะอาจจะมีชื่อฟิตหรือไม่ก็เป็นสำรองนะครับผม อันนี้ก็ต้องรอลุ้นก่อนเกมอีกทีนะว่ามาโลกุสโตจะฟิตลงสนามหรือไม่ หรืออาจจะเป็นตัวสำรองเปลี่ยนลงมาในครึ่งหลังก็เป็นได้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสามนัดหลังของอาร์เซนอลเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับ แพ้เวสต์แฮม เสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ และก็เสมอแมนยู ผมบอกเลยว่านัดนี้อาร์เซนอลน่าจะยังไม่ฟื้น ผมให้เสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วกัน แต่ว่าจะเป็น หนึ่งหนึ่ง ที่โคตรมันนะฮะ บุกแลกกันไปกันมา แต่ผมเชื่อว่าน่าจะจบแบบสูสี ก็คือแบ่งแต้มกันไปนะครับ และก่อนเราจะไปพรีวิวคาราบาวคัพรอบชิงนะฮะ เรามาพรีวิวพรีเมียร์ลีกให้จบกันก่อนดีกว่านะครับ นั่นก็คือคู่แมนยูกับเลสเตอร์นั่นเอง โดยจะเตะเช้าวันจันทร์เวลาตีสองนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นคืนวันอาทิตย์ต่อด้วยเช้าวันจันทร์นั่นแหละ ก็เลสเตอร์ซิตี้นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยทางฝั่งของเลสเตอร์เจ้าบ้านนะครับจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นเฮอร์แมนเซน เซนเตอร์สามตัวจะมีลุคโทมัส คอร์เนอร์โคดี้ และก็วอลฟาร์ดนะครับ ส่วนวิงแบ็กทางด้านซ้ายใช้เป็นคิสเตนเซน วิงแบ็กทางด้านขวาใช้เป็นเจมส์จัสติน มิดฟิลด์คู่ตัวกลางนะฮะใช้เป็นซูมาเล่จับคู่กับเอ็นดีดีและตัวรุกทางฝั่งซ้ายใช้เป็นแพสซันดากาตัวรุกทางฝั่งขวาใช้เป็นเอลคานุสและกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นเจมี่วาร์ดี้นั่นเอง ส่วนทางฝั่งของแมนยูทีมเยือนนะครับก็จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เช่นกัน ผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่าเซนเตอร์สามตัวใช้เฮฟเว่นดาวรุ่งตัวเก่งมาท้ายเดลิกแล้วก็วิกตอร์เดนเลเลิฟนะครับผมส่วนวิงแบ็กทางด้านซ้ายนะครับจะใช้เป็นเดียโก้ดาโลนะฮะด้านขวาใช้เป็นมัสซาอุยมิดฟิลด์คู่ตรงกลางใช้เป็นมานูเอลอูกาเต้จับคู่กับบรูโน่แฟร์นันเดสตัวรุกทางฝั่งซ้ายใช้เป็นเซิร์กซี่ฝั่งขวาใช้เป็นกานาโชและลัสมุทฮอยลุนออกสตาร์ทในตำแหน่งหน้าเป้านะครับและเรามาดูตัวเจ็บที่ไม่สามารถลงสนามในนัดนี้ได้กันโดยทางฝั่งของเลสเตอร์นะครับมีแค่อับดูฟูตาวูนะฮะที่จะพลาดลงเล่นนัดนี้เนื่องจากอาการบาดเจ็บส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยบอกเลยว่าเพียบมีเลนนี่โยโรนะครับเมสันเมาส์จอห์นนี่อีแวนลิซานโดมาติเนสอัลไทบายินดี อามัดเดียโร คอบบี้ไบนู ชื่อที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้เนี่ยคือชื่อที่บาดเจ็บนะครับแต่ดูเหมือนว่าเมสันเมาส์เนี่ยจะมีข่าวว่าออกมาซ้อมแล้วนะฮะอันนี้ก็ต้องรอเช็คความฟิตอีกทีนะผมว่าจะฟิตทันเกมนี้หรือไม่ส่วนแพทริกโดกูนะครับได้รับใบแดงก่อนหน้านี้จึงทำให้เขาถูกแบนในเกมนี้ก็ไม่สามารถลงเล่นได้ส่วนลุคชอแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายนะครับผมก็ยังคงต้องเช็คฟิตอีกทีนะโดยเฉพาะแฮร์รี่แม็กควายนะครับบางทีอาจจะเซอร์ไพรส์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีซึ่งบอกเลยว่าคู่นี้เจอกันมาเยอะแล้วนะครับในซีซั่นนี้และดูเหมือนจะเป็นทางฝั่งของแมนยูนะผมที่จะสามารถเอาชนะมาได้หมดไม่ว่าจะเป็นใน เอฟ เอ นะครับในลีกเลกแรกผมบอกเลยว่ายังไงแมนยูก็เหนือกว่าเห็นๆนะครับผมแต่ว่าแมนยูก็จะไม่ได้ชนะแบบง่ายดายนะฮะผมให้เฉือนละกันแมนยูชนะ สองหนึ่ง และมาถึงคู่สุดท้ายนะครับกับรอบชิงคาราบาวครับระหว่างลิเวอร์พูลปะทะนิวคาสเซิลโดยคู่นี้จะแข่งวันอาทิตย์เวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับโดยเรามาเริ่มที่ฝั่งของลิเวอร์พูลก่อนมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์แบ็กซ้ายใช้เป็นแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กขวาใช้เป็นจาเรลคอนซาเซนเตอร์คู่กลางใช้เวอร์จิลฟานไดจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้มิดฟิลด์ตัวรับสองตัวใช้เป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จับคู่กับไรอันกาเฟนแบกแนวรุกสามตัวด้านบนฝั่งซ้ายใช้เป็นโคดี้กักโบฝั่งขวาใช้เป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าหน้าต่ำใช้เป็นโดมินิกโซบอสไลและหน้าเป้าเป็นหลุยส์ดีอาร์ตนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเกิดจะแย้งเนี่ยผมอาจจะแย้งเรื่องผู้รักษาประตูนะครับบางทีอาจจะใช้เป็นเคเลเฮอร์ก็เป็นได้และเรามาดูทางฝั่งของนิวคาสเซิลผู้รักษาประตูเป็นมาตินดูบัฟกาแบ็คขวาใช้ทิปเปียแบ็คซ้ายใช้เป็นลิฟลาเมนโต คู่เซนเตอร์ใช้ฟาเบียนแชร์จับคู่กับแดนเบิร์นนะครับมิดฟิลด์ตรงกลางสามตัวฝั่งขวาใช้เป็นกิมาไรฝั่งซ้ายเป็นโจลิงตันส่วนตัวกลางใช้เป็นโตนาลีและเรามาดูแนวรุกสามตัวด้านบนนะครับปีกขวาใช้เป็นจอคับเมอร์ฟี่ปีกซ้ายใช้เป็นโจวิลล็อกและก็อเล็กซานเดอร์อิซักเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับซึ่งบอกเลยว่าตัวเจ็บของทั้งคู่เนี่ยอาจจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่โดยฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับจะพลาดใช้งานโจโกเมสและก็คอนเนอร์แบดลี่อย่างแน่นอนแล้วนะครับผมส่วนเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกุนซืออาร์เน่ชลอตก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเขาจะพลาดเกมนี้แน่นอนส่วนอิบราฮิมาโกเนเต้เนี่ยที่ถูกเปลี่ยนออกจากสนามในเกมดวลเปเชเนี่ยอาร์เน่บอกว่าเขาไม่ได้เจ็บนะครับแต่แค่เหนื่อยจนวิ่งไม่ออกเฉยๆก็เลยเปลี่ยนตัวออกซึ่งผมคิดว่าอิบราฮิมาโกนาเต้น่าจะลงเล่นได้ไม่มีปัญหานะครับผมส่วนทั้งโจโกเมสคอนเนอร์แบลลี่และก็เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยคิดว่าลงไม่ได้แน่นอนส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลนะฮะจะพลาดใช้งานสเวนบอตแมนจามาลลัสเซลแล้วก็ลูอิสฮอลแน่นอนแล้วนะครับเนื่องจากเกิดปัญหาอาการบาดเจ็บส่วนแอนโทนีกอร์ดอนได้รับใบแดงนะครับผมจึงทำให้ไม่สามารถลงเล่นเกมนี้ได้ก็ถ้าเกิดจะให้ฟันธงคู่นี้นะฮะผมบอกเลยว่านิวคาสเซิลเนี่ยเป็นทีมที่แพ้ทางลิเวอร์พูลอย่างมากสถิติในการเจอกันหลังสุดเนี่ยนิวคาสเซิลยังไม่ชนะเลยนะครับเต็มที่ก็ทำได้แค่เสมอผมให้ลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ แล้วกันและนี่จะเป็นแชมป์แรกของกุนซืออาร์เน่สล็อตด้วยนะฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพรีวิวพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับและเราแถมพรีวิวคาราบาวคัพรอบชิงให้ด้วยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผู้เล่นแต่ละคนที่เราเอามาเนี่ยเป็นการคาดเดาทางเว็บ WhoScored นะครับซึ่งบางทีอาจจะตรงตามที่เว็บบอกหรือบางทีอาจจะไม่ตรงก็ไม่ต้องตกใจนะฮะเพราะว่ามันเป็นแค่การคาดเดาเฉยๆหลายคนอาจจะงงทำไมไม่เห็นตามที่พี่บอกเลยอะไรอย่างนี้มันเป็นแค่เพียงการคาดเดาเท่านั้นนะครับโอเคอย่าลืมดูบอลให้สนุกนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับและถ้าเกิดคุณรักวงการลูกหนังเราคือเพื่อนกันสวัสดีครับ